สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเด็กๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ห้องเรียนครูเหมยเหมยในวิชาภาษาไทยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นของน้องๆชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ค่ะ วันนี้ครูเหมยจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เรื่องอะไรนั้น เราไปดูกันเลยค่ะ วันนี้นะคะครูเหมยจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เรื่องสระอายไม้มลายค่ะ คลิปที่แล้วนะคะ เราเรียนเรื่องสระอายไม้ม้วนไปแล้ว ครั้งนี้เรามาดูสระอายไม้มลายหน้าตามันจะเป็นยังไงนะ เด็กๆเขียนหัวกลมๆนะคะ แล้วก็ขีดขึ้นไปเลยค่ะ ลากเส้นตรงขึ้นไปให้เลยเส้นบรรทัดนะคะ จากนั้นนะคะเราก็เขียนหัวให้มันค่ะ ลากลงมาหน่อยนึงนะคะ แล้วก็ลากหัวขึ้นไปอีกหน่อยนึงค่ะ เราไม่เขียนกลมๆแล้วนะคะ ถ้ากลมๆนั่นคือสระไอไม้ม้วนนะคะ แต่วันนี้เราเรียนเรื่องสระไอไม้มลายเราไปดูตัวอย่างคำกันเลยค่ะ ตัวอย่างคำแรกนะคะคำว่ากำไล เด็กๆอ่านไปพร้อมกับครูเหมยนะคะกอำกำลอไอไลกำไล ต่อไปนะคะคำว่า ไถนา ถอไอไถ นออานา ไถนา ต่อไปคำว่า ไฟ ฟอไอ ไฟ ต่อไปนะคะคำว่า ไก่ กอไอ ไก่ ไก่ไม้เอก ไก่ไม้เอกนะคะ จะเขียนไว้ข้างบนพยัญชนะค่ะ และตัวอย่างคำสุดท้ายนะคะคำว่า ไข่ไก่ ขอไอไข่ ไข่ไม้เอก ไข่ กอไอไก่ ไก่ไม้เอก ไก่ ไข่ไก่ ไม้เอกนะคะ จะเขียนไว้ข้างบนพยัญชนะค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ต่อไปครูเหมยจะพาเด็กๆ ไปทำใบงานนะคะ ใบงานนี้นะคะครูเหมยจะให้เด็กๆทำลงในสมุดวิชาภาษาไทยค่ะ เด็กๆจะต้องเขียนวันที่ก่อนนะคะ เขียนวันที่ให้เรียบร้อยแล้วเว้นเป็นหนึ่งบรรทัดนะคะ ขีดเส้นใต้ จากนั้นเขียนคำสั่งค่ะคำสั่งบอกว่าให้นักเรียนเรียงประโยคให้ถูกต้องครูเหมยจะมีคำมาให้ทั้งหมด 5 ข้อนะคะ 5 ข้อนี้ให้เด็กๆนำคำแต่ละข้อไปเรียงให้เป็นประโยค เรียงประโยคให้ถูกต้อง ประโยคก็คือข้อความที่มีความสมบูรณ์นั่นเองค่ะ ตัวอย่างนะคะ ข้อที่ 1 ไปนา อาวารี เด็กๆว่าเราจะเรียงประโยคได้อย่างไรคะ จึงจะเป็นประโยคที่ถูกต้อง เราต้องเรียงประโยคได้ว่า อาวารีไปนา เก่งมากค่ะ ต่อไปนะคะ เด็กๆต้องทำเองข้อ 2 ปลา ไปหา ตาปิติ ข้อ 3 ตาขำ ไถนา ไป แต่ละข้อนะคะ เด็กๆ เขียนโจทย์แล้วเขียนตัวอบตอบ ขีดเส้นใต้2เส้น จากนั้นเขียนคำตอบแล้วอย่าลืม ขีดเส้นใต้ปิดด้วยนะคะ ต่อไปข้อที่ 4 นะคะคำว่าสำลี ลำไย มี ข้อที่ 5 ค่ะ ข้อสุดท้าย จำปี ไวไว โต เด็กๆทำให้ครบทั้ง 5 ข้อนะคะทำเสร็จแล้วอย่าลืม เขียนชื่อนามสกุล ชั้นเลขที่ และขีดเส้นใต้ปิดให้เรียบร้อยค่ะ จบแล้วนะคะสำหรับการทำใบงานชิ้นนี้ลงในสมุดวิชาภาษาไทย วันนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆสำหรับวันนี้นะคะครูเหมยต้องลาไปก่อนแล้วเรามาเจอกันในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย